วันนี้มารีวิวของเล่นใหม่ของสองแสบกันเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ Robo Kombat ค่ะ เป็นหุ่นยนต์ต่อสู้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ว่าด้านในมีอะไรนี่ค่ะ รีโมทสองอัน แล้วก็จะมีตัวหุ่นนะคะสองอันค่ะ หุ่นสีไหนรีโมทสีนั้นเลยนะคะ จับคู่กันไปเลย นี่ค่ะเขาจะมีเกราะมาให้ด้วยนะคะ ตรงไหล่นะ ใส่สองอัน ชกไปแล้วก็จะค่อยๆเด้งออกค่ะ นี่ค่ะ เอาเด้งออกไปแล้วค่ะหนึ่งอันนะคะ นี่ค่ะป๊าป๊าเล่นกับน้องก็ยังเล่นได้เลยนะ เด็กขวบกว่าก็เล่นได้ค่ะ หุ่นยนต์จะต้องใส่ถ่านนะคะ ขอให้ใช้เป็นถ่านอัลคาไลน์นะคะ เพราะถ้าไม่ใช่อัลคาไลน์จะไม่มีแรงพอให้กับตัวหุ่นยนต์นะคะ นี่เลยนี่เลยเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนี่นะคะ เกาะกระเด็นทีน้องก็เก็บทีนะคะ นี่ค่ะ สามารถเล่นเป็นยกได้นะ สักสิบยกอะไรอย่างนี้ ใครชนะเกินห้าก็คือชนะไปนะคะ จะได้มีเวลาเล่นหลายๆรอบหน่อยเนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้หุ่นยนต์อันนี้นะคะ ก็สามารถไปตามๆได้เลยนะคะ เอยซื้อมาจากสยามพรีเมียมเอาท์เลทค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ